คลิปนี้นะคะก็ว่ากันด้วยเรื่องมิจฉาชีพพ่อค้าแม่ค้าระวังกันให้ดีนะคะงานวัดเนี่ยมากับมิจฉาชีพจริงๆบางทีก็มาในรูปแบบลูกค้าบางคนก็อาจจะมาหยิบสินค้าไปเลยในช่วงชุลมุนเนาะ แต่บางคนจ้าหัวหมอจ้า อาศัยในช่วงชุลมุนบอกว่าเนี่ยฉันให้แบงค์พันไปแต่จริงๆแล้วอะให้แบงค์ร้อยอันเนี้ยโดนเยอะโดนกันเยอะมากบอกเลยพฤติกรรมเขาอะถามนู่นถามนี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ให้เรางงเว้ยว่าเขาอะให้แบงค์อะไรเรามาเข้าใจป่ะทำให้เราสับสนอะอย่างสมมุติว่าเขายื่นมาให้เราน้องเปลี่ยนอันนี้ให้พี่หน่อยน้องเปลี่ยนอันนั้นให้พี่หน่อยแล้วสุดท้ายแล้วน้องก็หยิบเงินทอนให้แล้วเขาก็จะพูดว่าน้องพี่ให้แบงค์พันไปนะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ให้แบงค์พันแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็จะมาใน way แบบเดี๋ยวพี่โอนเงินให้น้อง 1,000 แล้วพี่ขอเงินสดน้องได้ไหมจะมาในรูปแบบนี้ก็มีแล้วเขาก็จะให้ดูสลิปปลอมบางทีอาจจะไม่ให้ดูสลิปให้ดูข้อมูลการโอนแต่จริงๆแล้วอะโอนจริงแต่โอนเข้าบัญชีตัวเอง แบบนี้ก็มีนะคะกลโกงกลของมิจฉาชีพนี่คือเยอะมากๆอยากให้ระวังกันให้ดีๆมันจะมีทั้งคนไทยแล้วก็อาจจะมีพวกแขกขาวอะไรอย่างเงี้ยมีหลายรูปแบบอยากให้พ่อค้าแม่ค้าระวังตัวแล้วก็ save ตัวเองกันให้ดีๆค่ะฉะนั้นร้านค้าทุกร้านควรมีกล้องร้านอีฟก็ติดกล้องเหมือนกันนะคะเพราะว่ามิจฉาชีพมันเยอะมากจริงๆไม่ใช่ save แค่พ่อค้าแม่ค้าลูกค้าที่เดินตามงานก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะเผื่อว่ามีใครประสงค์ร้ายคิดอะไรไม่ดีเนาะก็ฝากเรื่องงานวัดไร่ขิงไว้ด้วยนะคะ